ที่มาของผัดไทยแบบ original มีความเก่าแก่อายุถึง สี่พัน ปีเลยทีเดียว โอ้โห จ้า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 ดาดา จ้าดาดาเฮ้ยอารมณ์ดีแม่คุณผู้ชมช่วงนี้ออกกำลังกายนะนานๆนานๆจะได้ cheat day สักทีไหนๆก็ไหนๆละเอา cheat day มาทำคลิปเลยดีกว่า ฮันแน่งงกันดิว่าวันนี้จะมาทำคลิปอะไรเราจะมีการเปลี่ยนแปลงกันสักเล็กน้อยเพราะปกติเนี่ยเราจะทำแบบโอ้โหอะไรที่มันน่ากลัว dark dark นะคุณผู้ชมแต่วันนี้ฮะผมจะมาหาข้อมูลของไอ้กล่องนี้กันครับผมซึ่งไอ้กล่องนี้มันก็คือ ผัดไทยนั่นเองครับผม แล้วไม่ใช่ผัดไทยธรรมดานะผัดไทยหมูกรอบซึ่งผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักผัดไทยกันอยู่แล้วล่ะแต่ผมเนี่ยก็เชื่ออย่างหนึ่งเลยว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักต้นกำเนิดและที่มาของผัดไทยจริงๆว่ามันมาจากไหนกันแน่อ่าซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปข้อมูลให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วกันว่าผัดไทยนั้นมีที่มาอย่างไงกันแน่บอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากและก่อนที่เราจะเข้าไปดูกัน แม่คุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกก่อนนะฮะว่าร้านนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของผมแต่เป็นร้านที่อร่อยมากและกูไม่บอกชื่อร้านด้วยและรสชาติแม่งชุ่มฉ่ำที่สุดและอีกรอบโอ้ดูความจุยซี่นั่นสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับว่าเจ้าต้นตอหรือว่าที่มาของผัดไทยนั้นมันมาจากไหนกันแน่และมันจะมีข้อมูลของใครหลายๆคนที่แบบว่าตรงกับข้อมูลที่ผมไปหาเจอมาหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมก่อนที่เข้าจะไปดูคลิปกันคุณผู้ชมแหม ไหนๆเนี่ยผัดไทยมันก็มาแล้วนะ อืม อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูข้อมูลกันก่อนเลยแล้วกันครับผม Let's go ฮะ ถ้าหากเราให้ต่างชาติพูดถึงเรื่องของอาหารประจำชาติไทยเราหรืออาหารที่เป็นเมนูยอดนิยมในไทยเราเนี่ยแน่นอนเลยครับว่ายังไงมันก็ต้องมีเมนูนี้เด้งขึ้นมาหนึ่งเมนูแน่นอนซึ่งหนึ่งในเมนูที่ว่านี้มันก็ต้องมีผัดไทยอยู่ชัวร์ๆครับซึ่งเมนูผัดไทยนี้นะครับถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตนะประจำประเทศไทยเลยก็ว่าได้ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นผัดไทยนะครับมันจะต้องแตกต่างกับผัดอาหารเส้นอื่นๆอย่างแน่นอนและไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศนะครับก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันว่าผัดไทยนั้น very good และ very good และ very good เลยซึ่งจากการจัดอันดับอาหารนะครับว่ากันว่าผัดไทยเนี่ยเคยเป็นอาหารติด top สิบที่อร่อยที่สุดในเอเชียและอร่อยที่สุดในโลกมาแล้วด้วยโอ้โห และว่ากันว่าพอมันเป็นอาหารไทยที่ขึ้นชื่อและติดอันดับขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีชาวต่างชาติหลายๆคนเลยนะลัดฟ้าบินมาชิมถึงไทยเลยเพราะเขาว่ากันว่าผัดไทยในต่างประเทศเนี่ยมันรสชาติไม่ถึงมันต้องมากินถึงที่ซึ่งส่วนตัวผมผมก็คิดอย่างนั้นเช่นกันโดยเฉพาะผัดไทยที่แบบเป็นร้านเข็นร้านข้างทางเนี่ยแม่งสุดยอดมากๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปว่ากันต่อเรามาดูกันดีกว่าว่าผัดไทยนั้นประกอบไปด้วยอะไรนะครับเขาบอกว่าส่วนประกอบหลักๆของผัดไทยนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง กุ้งแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะไชโป๊หนึ่งช้อนหอมแดงสับสองช้อนกระเทียมสับสองช้อนน้ำมันพืชสองช้อนเต้าหู้แข็งหั่นเต๋านะฮะสามช้อนโต๊ะเส้นผัดไทยแช่น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมใบกุ้ยช่ายสามสิบกรัมไข่เป็ดสองฟองน้ำตาลมะพร้าวสองร้อยกรัมน้ำปลาสองร้อยมิลลิลิตรและน้ำมะขามเปียกสองร้อยมิลลิลิตรฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของผัดไทยที่เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆผัดไทยเนี่ยมันจะมีเครื่องเคียงอยู่สามอย่างด้วยกันที่แต่ละคนเนี่ยจะ add on แตกต่างกันออกไปก็จะมีตั้งแต่ถั่วลิสงพริกป่นแล้วก็น้ำตาลตามชอบนั่นเองโดยวิธีการทำผัดไทยนะครับบอกเลยว่าแอบง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะขั้นตอนการทำผัดไทยจริงๆเนี่ยเอาโดยรวมแล้วมันก็คือการผัดเส้นเข้ากับซอสนั่นแหละแต่ส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยมันคือการทำซอสครับซึ่งวิธีการทำนั้นนะฮะเขาบอกว่าต้องทำการเริ่มทำจากน้ำซอสก่อนด้วยการนำน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะขามเปียกและน้ำปลาที่เตรียมมาฮะใส่ลงไปในกระทะครับแล้วเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนส่วนผสมครับส่งกลิ่นหอมขึ้นมาและทุกส่วนผสมเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งเนื้อที่ออกมาได้นะครับจะมีความเหลวๆข้นๆเล็กน้อยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ได้เลยแล้วต่อมาครับก็ตั้งอีกกระทะหนึ่งเพื่อเตรียมไว้ผัดเส้นทันทีซึ่งกระทะนั้นนะครับจะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับผมหลังจากนั้นก็รอให้น้ำมันเดือดก็ใส่หอมแดงกระเทียมแล้วก็ไชโป๊ลงไปผัดจนให้กลิ่นเนี่ยมันหอมหวนไปทั่วครัวหลังจากนั้นฮะค่อยใส่เต้าหู้แข็งลงไปผัดอีกสักครู่ให้พอสุกกลุ่มๆนิดนึงแล้วก็ต้องบอกเลยว่าการผัดเนี่ยก็ต้องใช้ไฟแรงด้วยนะครับซึ่งพอผัดทุกอย่างเนี่ยเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่เส้นผัดไทยลงไปเลยหลังจากนั้นก็ผัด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 จนเส้นเนี่ยที่มันเริ่มแข็งแข็งตัวกลายเป็นเส้นอ่อนแล้วนั้นก็ค่อยๆราดน้ำซอสมะขามเปียกที่เตรียมไว้ในตอนแรกลงไปทีละนิดทีละนิดหลังจากนั้นนะครับผมก็มาดูว่าความเข้มข้นของเส้นเนี่ยมันแบบเข้มข้นพอหรือยังหรืออะไรยังไงซึ่งจากการคาดการณ์นะครับเขาบอกว่าก็ตักน้ำซอสประมาณสองทัพพีนะครับผมแล้วก็ผัดจนแบบว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วก็ใส่ถั่วงอกปิดท้ายตามด้วยใบกุ้ยช่ายนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายสุดๆด้วยไข่เป็ดอีกสองฟองนะฮะขยี้ขยี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเส้นจบปิดไฟใส่จานพร้อมแดกครับผม อ่าเพิ่มเติมฮะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายผัดไทยจริงๆต้องโรยพริกป่นโรยถั่วพริกแล้วก็น้ำตาลนะครับผมไว้ข้างๆเพื่อเป็นกับแกล้มเครื่องเคียงเล็กน้อยพร้อมกับหัวปีและถั่วงอกนั่นเองครับผม โอ้ยแล้วผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะหรอ โอ้ my god อ่า น่ากินมากขอสักคำแล้วกันไม่ไหวแล้ว อืมอร่อยไฟลุกมากเอาเป็นว่าใครหิวก็สั่งมาแดกนะตามนั้น <laughs> ซึ่งแน่นอนครับอันนี้ก็คือผัดไทยที่เรารู้รู้จักกันเนี่ยแหละแต่ทีนี้ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันเรานะครับมีการ adapt หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนสูตรหลายๆอย่างเยอะมากทั้งบางทีน้ำซอสในแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีการ adapt สูตรให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหรือแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม ingredient เข้าไปหรือว่าเพิ่มตัวเนื้อสัตว์แปลกๆเข้าไปยกตัวอย่างเช่นกุ้งสดผัดไทยหมูกรอบหรือจะเป็นผัดไทยหมูผัดไทยไก่คือมันกลายเป็นว่าผัดไทยเนี่ยมันมีแบบหลากหลายเมนูที่แยกออกไปเยอะแยะมากมายเลยแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักผัดไทยแบบ original และที่มาของผัดไทยแบบ original อย่างแน่นอนซึ่งในวันนี้นะครับผมได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลของต้นตำรับผัดไทยนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับที่ผมหามาได้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างน่าทึ่งเหมือนกันนะฮะนั่นก็เพราะว่าข้อมูลที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับอาหารประเภทเส้นนะย้ำนะว่าเป็นอาหารประเภทเส้นเนี่ยว่ากันว่ามาจากจีนนู่นเลยฮะที่มีการค้นพบเมื่อราวๆประมาณปี สองพันห้าร้อย ครับโดยข้อมูลเนี่ยบอกไว้ว่าได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่นักโบราณคดีของจีนครับได้ค้นพบอาหารประเภทเส้นแบบเป็นวัตถุโบราณอยู่ซึ่งน่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่เมืองเชียงไฮ้ประเทศจีนบริเวณใกล้กับแม่น้ำเหลืองซึ่งจากการตรวจสอบนะครับพบว่าอาหารประเภทเส้นนี้นะครับมีความเก่าแก่อายุถึง สี่พัน ปีเลยทีเดียวโอ้โหนี่น่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดในโลกและน่าจะเป็นต้นกำเนิดของอาหารประเภทเส้นที่แรกของโลกเลยก็ว่าได้และจากข้อมูลที่ว่าได้นี้นะครับว่ากันว่าเส้นที่เขาค้นพบเนี่ยเป็นเส้นสีเหลืองยาวประมาณห้าสิบเซนแบบเส้นเดียวเลยนะและเส้นทั้งหมดนี้นะครับทำมาจากเมล็ดต้นหญ้าทั้งหมดเลยซึ่งอันนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเส้นที่เก่าแก่ที่สุดนั่นเองแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่แบบผัดไทยนะคือพูดถึงอาหารประเภทเส้นเฉยๆแล้วทีนี้นะครับข้อมูลยังบอกต่อว่าในเวลาต่อมานะครับก็มีการค้นพบเกี่ยวกับหนังสือบันทึกการเดินทางของมาโคโปโลว่าในช่วงที่เขาเดินทางไปประเทศจีนในตามเส้นทางสายไหมในยุคของสมัยกุ๊บไลข่านหรือว่าเมื่อประมาณปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยเขาบอกว่ามาโคโปโลนั้นได้เจอชาวจีนกลุ่มหนึ่งครับที่ชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขากินเส้นก๋วยเตี๋ยวกลุ่มแรกที่เขาเห็นซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความสงสัยของมาโคโปโลฮะเขาก็อยากไปลองชิมพอชิมแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยหลังจากนั้นครับไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ว่านี้เนี่ยก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลกจนกลายเป็นว่าถ้าเอาจากประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยคาดว่าต้นกำเนิดนะครับของเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน่าจะอยู่ในยุคปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หรือยุคของกุ๊บไลข่านที่มาโคโปโลไปเจอที่จีนนั่นเองและประเทศไทยเรานั้นนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนมาซึ่งก็เหมือนกับชาติอื่นๆเลยโดยแนวคิดที่ไทยเรารับอิทธิพลนี้มานะครับจะมีอยู่สองแนวคิดด้วยกันนั่นก็คืออาหารประเภทเส้นนี้นะครับเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องจากว่ามีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติมากมายและณตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการติดต่อค้าขายกับชาวจีนด้วยซึ่งชาวจีนบางกลุ่มเนี่ยก็ได้มีการอาศัยอยู่ที่แผ่นดินอยุธยาพร้อมกับว่าในบางครั้งเนี่ยก็มีการต้มเส้นบะหมี่กินกันนั่นก็เลยทำให้เป็นจุดสนใจของชาวสยามแล้วก็ชาวสยามเนี่ยก็อยากจะลองกินและพอลองกินก็รู้สึกว่ามันอร่อยและกลายเป็นว่า นั่นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าอาหารเส้นในประเทศไทยหรือว่าในสยามเมื่อสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองฮะอันนี้คือเป็นทฤษฎีแรกนะต่อมาทฤษฎีที่สองครับคล้ายๆกันครับแต่ยุคสมัยเนี่ยเลื่อนออกมานิดนึงฮะนั่นก็คืออาหารประเภทเส้นนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาในช่วงอยุธยาตอนปลายที่ณตอนนั้นครับที่ชาวจีนเนี่ยมีอิทธิพลมากขึ้นและนั่นก็เลยทำให้มีการขนส่งเส้นก๋วยเตี๋ยวมาจากประเทศจีนนั่นเองครับผมซึ่งอันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีที่ว่ากันว่าประเทศไทยนั้นได้รับอิทธิพลอาหารเส้นเมื่อยุคของอโยธยานั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะถามเอ้าพี่แล้วเส้นที่บอกมามันเป็นเส้นบะหมี่ไม่ใช่เหรอใช่ครับเส้นบะหมี่ฮะแล้วเส้นผัดไทยล่ะพี่อืมถ้าเอาข้อมูลที่ผมหามาได้ต้องบอกเลยว่าเส้นผัดไทยนั้นข้อมูลอ่ะไม่เป็นที่แน่ชัดเจนว่ากำเนิดจริงๆแล้วมาจากไหนแต่ถ้าเกิดใครเคยหาข้อมูลหรือได้ยินข้อมูลกันมาบ้างเนี่ยก็จะทราบว่าผัดไทยนั้นเคยเกิดขึ้นในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามที่ในยุคนั้นเนี่ยจอมพลปเขาได้บอกกับคนไทยให้กินก๋วยเตี๋ยวกันหรือว่ารณรงค์ให้กินก๋วยเตี๋ยวเนื่องจากว่าข้าวอ่ะมันแพงทีนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าออกโฆษณาว่าเฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยดีต่อสุขภาพนะกินแล้วมีสารอาหารครบห้าหมู่นู่นนี่นั่นอะไรมากมายแล้วทีนี้มันก็เหมือนกับว่าลากยาวไปถึงจอมพลปเนี่ยแนะนำให้กินผัดไทยด้วยนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยข้อมูลอีกส่วนหนึ่งมันก็ดันขัดกับตรงจุดนี้นิดนึงฮะนั่นก็คือข้อมูลของคำจากปากทายาทจอมพลปกับหนังสือที่มีการบันทึกไว้เนี่ยได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วจอมพลปครับเขาไม่ได้บอกว่าให้กินผัดไทยเป็นอาหารประจำชาติหรือว่ากินผัดไทยเพื่อแบบเออข้าวมันแพงนะแต่จอมพลปอ่ะเขาได้ให้กินก๋วยเตี๋ยวจริงๆเพราะณตอนนั้นข้าวมันแพงแต่ณตอนนั้นอ่ะมันไม่มีผัดไทยอยู่เว้ยเออมันยังไม่มีคำว่าผัดไทยเลยนั่นก็เลยกลายเป็นว่าสรุปแล้วจอมพลปก็ไม่ได้เป็นคนที่คิดค้นหรือว่าบอกว่าผัดไทยเป็นอาหารประจำชาตินั่นเองครับเอ้าพี่แล้วสรุปผัดไทยมันมาจากไหนล่ะถ้าเอาข้อมูลที่ผมหามาได้ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่รู้อยู่ดีแต่มันมีจุดที่มันแบบน่าสนใจอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือถ้าย้อนความกลับไปในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับณตอนนั้นครับประเทศไทยได้ค้นพบสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณครั้งแรกเกิดขึ้นซึ่งสูตรนี้นะครับน่าจะเป็นต้นตำรับของก๋วยเตี๋ยวที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็ว่าได้โดยสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ว่านี้นะครับจะมีอยู่สามสูตรด้วยกันนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดถั่วงอกก๋วยเตี๋ยวผัดผักคะน้าหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกวางตุ้งและก๋วยเตี๋ยวผัดกะทินั่นเองแล้วไหนผัดไทยอ่ะ ผัดไทยต้นตำรับเนี่ยเราไม่รู้ว่าแน่ชัดมันมาจากไหนแต่หนึ่งสูตรก๋วยเตี๋ยวในสามสูตรโบราณนี้นะฮะมันมีสูตรหนึ่งที่คล้ายกับผัดไทยมากๆอยู่ซึ่งสูตรสูตรนั้นนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดถั่วงอกนั่นเองครับคือต้องบอกเลยว่าจากข้อมูลที่หามาได้สำหรับก๋วยเตี๋ยวผัดถั่วงอกนะครับคือวัตถุดิบมันเหมือนกันเกือบหมดเลยเว้ยแต่ขาดวัตถุดิบบางอย่างไปที่เป็นจุดสำคัญของผัดไทยเลยนั่นก็คือเขาขาดน้ำมะขามเคี่ยวเว้ยเออนั่นมันเลยทำให้บอกว่าเป็นผัดไทยแบบเต็มปากก็ไม่ได้ไงเพราะถ้าเกิดเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวผัดถั่วงอกที่แบบว่าไม่มีน้ำซอสเคี่ยวเข้าไปอ่ะผมเคยกินนะเชื่อไหมว่ากินไปอ่ะความรู้สึกมันมีความคล้ายกับเอ่อก๋วยเตี๋ยวคั่ว ที่ไม่ได้ใส่ไก่แต่มัน feel เหมือนแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วที่ใส่แบบใส่ผักใส่เต้าหู้แข็งดูแบบ healthy healthy หน่อยไม่ได้มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์แต่เป็นโปรตีนจากเต้าหู้อะไรแบบนี้ก็รสชาติดีฮะแต่ส่วนตัวบอกเลยว่าปัจจุบันชอบแบบนี้มากกว่าเพราะรสชาติเนี่ยคือมันถึงใจมากกว่าจริงๆซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะใครเป็นคนแรกที่เอาแบบน้ำซอสมะขามเปียกมาใส่แล้วแม่งเสือกอร่อยก็ยาวเลยครับกลายเป็นอาหารประจำชาติไปเลยซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะเขาบอกว่ายุคจอมพลปนะตอนนั้นเนี่ยไอ้สูตรก๋วยเตี๋ยวผัดอะคือเขาแบบก็มีความคล้ายคลึงกับจีนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเขาอยากให้แบบว่ามันไทยๆไงก็เอาวัตถุดิบไทยๆเข้ามาใส่บ้างถั่วงอกเต้าหู้แข็งอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่ใส่ผัดผัดผัดออกมาแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกมันก็เลยเกิดเป็นผัดไทยขึ้นมาอะไรแบบนี้นั่นเองอ่าและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาได้นะก็มาดูว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตก็อาจจะถูกอาจจะผิดบ้างยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยไม่ได้บอกว่าผมถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนมันผิดหรือว่ามันตกหล่นไปคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้นะครับอันนี้เป็นการแชร์ข้อมูลกันนะอ่ะเอาเป็นว่าทางนี้ทั้งนั้นอย่าไปแคร์และซีเรียสเพราะตอนนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยการกินผัดไทยโชว์คุณผู้ชมแบบสุดๆแบบเน้นๆเลยและย้ำเลยว่าร้านนี้กูจะไม่บอกว่ามันชื่อร้านว่าอะไรแต่กูเดาว่าถ้าเกิดใครเห็นกล่องเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้แหละว่าร้านอะไรแต่ช่างแม่งมาแล้วกันครับเพราะร้านนี้แม่งอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมแบบไม่ได้กินผัดไทยข้างทางมาเลยอ่ะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันคุณผู้ชมทิ้งท้ายกันไปกินจนหมดแบบสุดๆให้ดูแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันนะจ๊ะไปแล้ว อืม